ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาเปลี่ยน ซีลฝาวาล์วตัวนี้นะครับมันเป็น รั่ว นะเดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับก็เป็นสิ่งที่ต้องมีก็พวกประแจเบอร์8นะ
น่ะ ไข่
มีพวกประแจเบอร์8แค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไรเย็นอะไรนะครับก็ทำตอนเครื่องเย็นนะครับก็จะปลอดภัยกว่าจะใช้เป็นประแจปากตายหรือประแจบล็อกก็ได้นะครับ ผมก็เอาใช้เป็นประแจบล็อกดีกว่า
ใช่
ก็จะมีเสียงลูกผม
ใช่
เสริมเข้ามานิดนึงนะครับ
ใช่
ก็ขอบคุณมากนะครับที่คอยให้เสียงภาษาไทยโดย ลูกชาย ค่อยๆเอาออกนะครับ เขาจะแน่นๆนิดนึงเพราะว่ารถไม่เคยถอดเลยนะครับ ตอน ใส่ก็ต้องระวังนะครับ ไม่ใส่แน่นจนเกินไปเพราะว่าเครื่องนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับ นะถ้าเราขันมาก ไขมากนะครับมันหวานนะครับก็ต้องระวังนิดนึงมันก็จะลั่นๆนิดนึงเพราะว่า
ได้
มันเป็น
ว่า
เดิมๆมาจากโรงงานเดิมไม่เคยถอดเลยนะครับรถคันนี้เป็นของภรรยา
ว่า
แล้วถอดมามีน็อตอยู่2ตัวเอง นะ เดี๋ยว ง่ายๆนะครับก็ค่อยๆไขออกมา ฝาวาล์วนะครับก็มันมี2ตัวตัวบนกับตัวล่างอันนี้ของผม มันเลอะ มันรั่วมานะครับตัวล่างอย่างเดียวผมก็เลยทำการเปลี่ยนตัวล่างก่อนนะครับประหยัดงบไปเดี๋ยวตัวบนจริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาส ซื้อมาเปลี่ยนก็เปลี่ยนทีเดียวเลยก็ได้แต่ว่าอันนี้ผม เปลี่ยนข้างล่างก่อนที่มันซึมไปก่อนนะครับก็ประหยัดตังค์ไปก่อน นะครับก็ถอดแล้วก็หาที่วางน็อตให้ดีนะครับอย่าให้ฝุ่นนะเฟิ่นอะไรมัน ลงนะครับ นะ ไม่ยากครับ มีแค่ประแจก็ทำได้ทุกคนนี่นะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้ก็แล้วก็ค่อยๆแงะออกมา เดี๋ยวดูก่อนว่าจะแงะมายังไง น่าจะต้องใช้ไขควงแบนๆ
โอเจ โอเจ เก่าเก่า
อ๋อเกาเกา
ก็จะมีเสียงเด็ก เป็น background นิดนึงนะครับ
เก่าเก่า
อันนี้เกาไว้แล้วไง
เก่า
นี่สะกิดหน่อยเนี่ยก็ออกแล้วนะครับ มันก็จะมีน้ำมันออกมานิดนึงจริงหาอะไรรองก่อนก็ได้นะครับนี่เองนะครับจะเป็นฝาวาล์วตัวนี้เนี่ย จะเป็น จุดที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับเนื่องจากมันเสื่อมตามอายุการใช้งานของมันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเลย นะ เดี๋ยวขอหยุดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปหาผ้ามาเช็ดก่อน
นั่งดูข่าว
ฝาวาล์วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาโอลิงเนี่ยออกนะครับดูนะครับวิธีการเอาออกนะ ก็ไม่ยากหาพวกคัตเตอร์หรือว่าจะเป็นอะไรมาแงะก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดของผมจะเอา ลักษณะ ที่งัดนะครับ ผมมีอยู่แล้วก็จะงัดออกมานะครับ ไม่รู้งัดได้เปล่าอาจจะต้องคัตเตอร์ ค่อยๆแงะนะครับอย่าไปใช้ความรุนแรงนะครับเดี๋ยวมันจะ
ดู
พังนะครับ
ดี ได้
ได้ออกมาแล้วก็จะแข็งๆหน่อยนะครับตามอายุการใช้งานนะครับก็
ได้
เดี๋ยวเราก็ เปลี่ยนนะครับ เอาของใหม่ใส่ นะ ก็ไปซื้อตามร้านนะครับผมของแท้ไม่แท้ผมดูไม่เป็นเราก็บอกร้านว่าเอาอย่างดีมาครับ ก็ไม่มีอะไรก็ใส่ได้เลย ถอดมายังไงก็ใส่อย่างนั้น นะครับ ง่ายๆเนี่ยเราถอดมาเราจะเป็นวงนี้ ใช่ไหมแล้วเราก็ใส่ อย่างนี้ครับ
ใช่
มันจะมีหัวหน้างานช่างคอยพากอยู่เรื่อยๆนะครับ
ไม่ใช่
ใช่ไหมหัวหน้างานช่าง
ใช่
ช่างใหญ่
ใช่
มีแต่ความตนใช่ไหมครับอ๋อขออภัย <laughs> บ่นลูกนะครับเดี๋ยวเราก็ไม่มีอะไรเราใส่ได้เลยนะครับตอนใส่นะครับค่อยๆไขก่อนเข้าไปนะครับอย่าเพิ่งไขแรงนะครับให้หัวน็อตลงไปพร้อมๆกัน นะเดี๋ยวผมก็ใส่ได้เลยอาจจะทำมือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ
ได้
เนี่ยเปลี่ยนง่ายๆนะครับ เราไม่ควรปล่อยให้มันรั่วไปนานๆนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องในเครื่องยนต์เรามันก็จะซึมมันก็จะรั่วออกมาเรื่อยๆนะครับ นะ ก็ ใส่นะครับไม่ยากนะครับ ตามอายุการใช้งานนะพวกนี้ส่วนใหญ่พวกโอลิงอะไรพวกนี้มันจะมีอายุการใช้งานโอลิงซีลต่างๆนะครับถึงเวลามันก็จะทยอยที่เราจะต้อง เปลี่ยนนะครับเนี่ยไขเข้าไป เท่าๆกันนะครับแล้วเราค่อยไขอัดเข้าไป ตอนไขอัดไม่ต้องไขจน แน่นมากนะครับเอาพอตึงๆมือก็พอเพราะว่า มันเป็นอลูมิเนียมนะเนี่ยอันนี้พอตึงมือปุ๊บเราก็ลงยันให้ตึง ตึงนิดนึง นะครับรู้สึกว่าตึงๆมือแล้วก็ขันอีกนิดนึงนะครับ ของอย่างนี้อาจจะต้องอาศัยความเคยชินนะเพราะว่ามันบอกถ้าให้ดีมันต้องใช้ประแจปอนใช่ไหมครับแต่ผมก็จริงๆแล้วก็มีแต่ก็ไม่ได้เอามา เฮียไปหยิบแต่จริงๆแล้วควรจะใช้ประแจปอนนะครับแต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ ขันพอตึงๆมือพอนะครับอย่างเงี้ยพอละ อาศัยความรู้สึกนิดนึง แต่จริงๆควรจะใช้ประแจปอนนะครับ อ่ะพอมันก็อยู่แล้วนะครับแค่นี้เอง แค่นี้นะครับส่วนไอโอลิงอันนี้ก็เอาไปทิ้งหรือจะเก็บไว้ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอจบการ แบ่งปันความรู้แต่เพียงเท่านี้ครับผมน้าอาร์มนะครับผม